คนส่วนใหญ่ชอบบล็อกตัวเองโดยไม่ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ไม่ทำตามอำเภอใจทำตามอำเภอใจทำตามใจตัวเองทำตามหัวใจตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรอะเรื่องจิตวิญญาณที่สูงที่สุดแล้วนะ ผมบอกได้เลยคุณต้องใช้ไกด์เป็นหัวใจของคุณเอง
ใช่
ข้อแรกเลยคือ จงทำตามเสียงหัวใจของคุณเอง
อืม
จงทำตามอำเภอใจ
จริง
เวลาคุณทำตามอำเภอใจนี่คือแม่งแบบว่าโคตรจะมีความสุขอะแบบกระดี้กระดา
ใช่
คนส่วนใหญ่ไม่ยอมทำตามหัวใจของตัวเอง เพราะว่าไม่รู้แหละอะไรที่มันเขาคิดว่าต้องทำเขาคิดว่าต้องทำสิ่งนั้นอย่างแรกเลยอะหัวใจของคุณเนี่ยจักรวาลส่งมา
อืมจริง
หัวใจของคุณเนี่ยคือแล้วแล้วมันเป็นเรื่องที่คุณอย่ารู้สึกผิดนะผมขอผมขออยากจะบอกทุกคนวันนี้เลยนะคือแม้กระทั่งอับราฮัมฮิกส์เนี่ยอับราฮัมฮิกส์นี่เป็น ข้อมูลเป๊ะที่สุดแล้วผมบอกได้ได้เลยว่าถ้าคุณสงสัยเรื่องจิตวิญญาณอะไรนะผมศึกษาเรื่องจิตวิญญาณมาเยอะมาก
จริง
แล้วก็อ่านหลายคนมาเยอะมากทั้งของของแบบเบอร์เบอร์ต้นๆของโลกนะ ขนาดเบอร์ต้นๆของโลกยังต้องยอมอับราฮัมฮิกส์
จริงค่ะ
เพราะว่าเขาจูนตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เคยได้ยินคำพูดคำพูดอะไรที่แม่งดูฟังดูทำแม่งทำแม่งไม่มีเลยนะแบบเป๊ะทุกอันแล้วผมจะบอกเขาบอกรู้เลยว่า เขายังสอนเลยว่าให้ ทำตามหัวใจของคุณเอง
ใช
คนส่วนใหญ่กลัวที่จะทำตามใจตัวเอง
่ จริง
ทำตามหัวใจของตัวเองกลัวมากแล้วเขาจะแบบจะมีใช่รู้สึกผิดในการทำตามหัวใจของตัวเอง
จริง รู้สึกผิด อืม ใช่
ถ้าคุณไปทำอาชีพอะไรที่ไม่ใช่ตามอำเภอใจคุณ
อืม
ตามอำเภอใจแต่ต้องสร้างคุณค่าให้คนอื่นด้วยนะข้อสองงั้นข้อสองดีกว่าข้อสองคือเลือกมันมีหลายอย่างที่คุณจะทำตามอำเภอใจของคุณมีเยอะที่คุณชอบอ่ะ
ใช่
หรืออาจจะไม่เยอะก็ได้คุณอาจจะเลือกมาไม่กี่อย่างโอเคป่ะ แต่เรื่องมาสักอย่างหนึ่งที่สร้างคุณค่าให้คนอื่นด้วยค่อยๆแกะรอยไปค่อยๆแกะรอยไปนะครับไม่ใช่แบบว่าบางทีคำตอบมันจะมาอาจจะไม่มาตั้งแต่วันแรกอะแต่ว่าค่อยๆแกะรอยไปก็เหมือนผมที่แบบตอนแรกทำสำนักพิมพ์ใช่ไหมสำนักพิมพ์แล้วแบบ ก็เป็นนักเขียนเองด้วยแล้วก็เป็นเจ้าของสำนักพิมพ์เองด้วยแล้วก็แบบเริ่มเบื่อไปเพราะว่าแม่งเขียนเขียนหนังสือนี่แม่งเรื่องวุ่นวายสุดๆอะหนังสือนี่มันมันกว่าจะเขียนออกมาได้กว่าแล้วผมก็แบบไม่ใช่ไม่ใช่แบบวินัยเยอะขนาดที่แม่งมานั่งเขียนได้ทุกวัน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  <laughs> ก็แบบ แล้วก็แล้วการเขียนมันมันมันที่มันไม่สนุกตรงที่ว่าตอนนั้นนะตอนนี้มันไม่ไม่ใช่โซเชียลนะคือการเขียนไม่สนุกตรงที่ว่า เออมันได้ reaction จากคนช้ามากเลยอะ
อ่าใช่
กว่าเขียนก่อนแม่งจะมาเป็นเล่มปีนึงกูลืมไปแล้วเขียนอะไรมา
อืมจริง
แต่ตอนนี้เนี่ยคือเวลาเราสอนออนไลน์หรือว่าไลฟ์กันใช่ไหมเราเห็น reaction หรือการการตอบโต้จากคนเนี่ยทันทีเลย
อืม
แล้วแปลว่าเราอัปเกรดหรือหรือหรือพัฒนาตัวเองได้ทันทีเราเข้าใจตลาดของเราได้ทันทีเลยนะครับอันนี้ก็คืออีกการที่คุณควรจะต้องรู้คือ
ใช่ จริง จริง
find your ideal market
โอ้
หาตลาดที่เป็นอุดมคติของคุณคือแต่ก่อนมันไม่มีตลาดคนพวกนี้นะ
ใช่
ตลาดคนที่อยากพัฒนาตัวเองเขาจะไปไหนอ่ะ
จริงวัดวัดวัด
เออเออไม่ไม่แต่ว่าคุณคุณคุณเห็นไหมว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเยอะมากเห็นปะ
ใช่ค่ะ
แล้วคนพวกนี้สมัยก่อนอยู่ที่ไหนกันไม่รู้เขาไม่รู้จะเจอกันที่ไหนไง
จริงอาจารย์
คนประเภทที่อยากพัฒนาตัวเองคนที่แบบว่ามีอารมณ์อยากความก้าวหน้ามีพลังมี ไม่ใช่อารมณ์แบบต้องไปวัดศาสนาไงเพราะว่าบางทีคนที่ไปศาสนาคือเหมือนปลงแล้วเหมือนทุกข์เหมือนแล้วก็บางทีผมไปสมัยก่อนไปโบสถ์ใช่ไหมผมเห็นคนที่ไปโบสถ์เนี่ยไม่เคยเป็นสิบปีก็เหมือนเดิมนะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
จนเหมือนเดิมทุกข์เหมือนเดิม
จริง
ก็เลยแบบสัตว์ขาดศรัทธาไม่ไม่เชื่อไงไงแต่ผมไปบอกแล้วแล้วแล้วอย่างคนที่แบบพัฒนาตัวเองแต่ก่อนนี่อยู่กันที่ไหนวะ
อ่าใช่
ตอนนี้เนี่ยคุณเห็นไหม ideal market ของผมคือตลาดตลาดที่มันเป็นอุดมคติคือคนที่พัฒนาตัวเอง แล้วก็สร้างรายได้สูงๆขึ้นมาเองเรื่อยๆนะครับแต่อาจจะเริ่มที่ไม่มีรายได้สูง แต่พอเสพคอนเทนต์ฟรีๆของผมไปก็มีรายได้สูงๆขึ้นมา แล้วก็เป็นคนประเภทที่จิตใจดี แล้วก็เป็นคนดีของสังคมอะไรแบบนี้นะครับคือนี้เป็นไอตลาดอุดมคติของเรา ซึ่งผมก็สร้างขึ้นมา แล้วตอนนี้แบบทุกคนก็แบบ เริ่มเข้ามาในตลาดนี้แล้วมันเหมือนกับยกระดับประเทศของเรานะมันคนที่แบบว่าเออมาช่วยกันแล้วทุกคนก็มาออกไลฟ์มาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมามามาสอนต่อกันเงี้ยมันทำให้ประเทศของเรามันก้าวหน้าขึ้นนะ
ใช่
นี่นี่นี่ผมผมบอกคุณนะ ทุกคนนะผมจะบอกคุณจากใจจริงนะการทำตามอำเภอหัวใจตัวเอง ผมใช้คำว่าอำเภอใจจริงๆจริง ๆ มันเป็นแหล่งความสุขนะแล้วคนส่วนใหญ่เขาเนี่ยปฏิเสธเรื่องนี้แล้วเขาจะรู้สึกผิดมาก แล้วแล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าต้องไปตามใจคนอื่น
จริง
เสร็จแล้วก็มีความทุกข์เสร็จแล้วก็มานั่งไม่รู้เป็นเพราะอะไร
จริง
เสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็หัวใจตายด้าน
จริง
แล้วก็ฟังเสียงคุณจริงๆหัวใจของคุณเนี่ยจริง ๆ คือเชื่อมต่อจากกับโลกวิญญาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณทำตามหัวใจตัวเอง ฟังหัวใจตัวเองทำตามหัวใจตัวเอง มันเป็นเรื่องที่สูงส่งที่สุด เป็นเรื่องของสวรรค์ เป็นเรื่องของที่เจ๋งที่สุด
ต้อง ต้อง
จะไม่มีใครสอนคุณตรงๆแบบนี้เลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีกฎเกณฑ์แม่งบ้าบอคอแตกอะไรมาไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคนส่วนใหญ่เกิดมาก็เจอกฎเกณฑ์บ้าบอคอแตก ผมบอกได้เลยเอาข้อนี้แพงๆไปเลยนะ ข้อสามคือในโลกนี้ไม่มีใครสักคนเดียวนะ ที่มาสร้างกฎให้คุณตาม ในโลกนี้ไม่มีใครสักคน คุณฟังกฎจักรวาลนี้พอแล้วสัจธรรมพอแล้วนะครับ แต่ในโลกนี้ไม่มีใครสักคนที่บอกว่า นี่นะ ชีวิตหนทางชีวิตคือแบบนี้ทำตามฉันหมดเลยหนทางชีวิตที่ฉันใช้อยู่มันดีที่สุดแล้วเธอต้องทำตามนี้หมด ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเลยมาตั้งกฎไงเขาก็เลยต้องไปตั้งกฎว่าเออต้องทำแบบนี้นะ ห้ามกินแบบนี้นะ
กฎหมาย อ่า
ต้องกินแบบนี้นะ ห้ามเอ่ออะไรแต่งงานต้องแบบนี้นะ ต้องแบบเออเออมันจะมีหนทางชีวิตแล้วก็แบบยิ่งมีกฎเยอะขึ้นก็จะมีกฎเยอะขึ้นอีกเยอะขึ้นอีกเยอะขึ้นอีกเพราะว่าคนแบบนั้นจะไม่มีความสุขถ้าคุณไม่ทำตามกฎเขา จะไม่มีใครในโลกนะฟังดีๆ เรื่องนี้อาจารย์มิกก็พูด confirm ไม่มีใครในโลกแม้แต่คนเดียว ที่ชีวิตหนทางชีวิต วิถีชีวิตแบบนี้ถูกที่สุดแล้วเธอตามตามฉันหมดเลย
อ่า
ใครไม่ทำตามนี้ผิด แล้วคุณก็จะถามว่าอ้าวแล้วอำเภอใจเตอแล้วถ้าเกิดทำอำเภอใจแล้วแล้วแล้วไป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 ทำบาปอ่ะผมบอกด้วยนะเวลาคุณเนี่ยทำตามอำเภอใจคุณจะอยู่คลื่นสูงมาก แล้วคุณจะไม่อยากไปเบียดเบียนใคร
ถูก
คุณจะไม่อยากทำบาป คุณจะยี่คุณจะไม่อยากทำความชั่วอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมานั่งสร้างกฎเพื่อบังคับ
จริง
กฎหมายต่างๆกฎอะไรต่างๆเพื่อมาเพื่อบังคับ เอ่อไม่ใช่กฎหมายทุกอันนะบางกฎหมายทุกอันก็โอเคถูกต้องเช่นกฎไฟเขียวไฟแดงอะไรเงี้ยเป็นข้อตกลงกันใช่ไหมมันก็ต้องมีบ้างแต่ว่าบางอย่างเนี่ยสร้างมาเพื่อว่าควบคุมคนอื่นเพราะไอ้คนสร้างกฎกูบอกว่ากู happy ไม่ได้ถ้ามึงไม่ทำตามกฎกูเข้าใจเปล่านี่มันจะเป็นอย่างนี้ทั้งโรงเรียนทั้งอะไรก็จะเป็นหลายๆที่ก็จะเป็นแบบนี้ยิ่งโรงเรียนในตอนที่ผมอยู่เติบโตขึ้นมาโรงเรียนแม่งจะมีกฎบ้าบอคอแตกอะไรเต็มไปหมดเลย <laughs> เต็มไปหมดเลยที่
ผมต้องตัดผมด้วยนะ
ใช่ต้องตัดผมแบบนี้แล้วบางบางโรงเรียนนะที่ในโรงเรียนในบ้านนอกบางที่เนี่ยต้องคลานเข้าหาครูอ่ะ ต้องคลานเข้าหาครู
ห้ามเสมอครู
ห้ามเสมอครูต้องห้ามเหนือหัวครูอะไรอ่ะนี่เราเป็นมนุษย์กันนะเว้ยคุณจะ train คนให้เป็นสัตว์เหรอไม่ใช่นะเว้ยนี่มันคือเราทุกคนมี dignity มีเกียรติยศมันเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เอาเกียรติจากคุณไปเอาความอิสระภาพจากคุณไปเอาการที่คุณทำตามใจจากคุณไปมันไม่ถูกต้องทั้งสิ้น
ถูก
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ